ในเวลาต่อมา อังกฤษเข้าครอบครองคาบสมุทรมาลายู และอังกฤษเป็นมหาอำนาจตะวันตกชาติสุดท้ายที่ครอบครองคาบสมุทรมาลายู การครอบครองรัฐต่างๆของอังกฤษแบ่งออกเป็นสามแบบ คืออาณานิคมช่องแคบ สหพันธรัฐมาลายา และรัฐนอกสหพันธ์มาลายา ซึ่งแต่ละแบบมีวิธีแตกต่างกัน แต่ส่วนใหญ่อาศัยการแทรกแซงทางการเมือง ซึ่งมีความขัดแย้งกันอยู่เป็นทุนเดิม และแสวงหาแนวร่วมด้านผลประโยชน์ กล่าวคือคาบสมุทรมาลายูประกอบด้วยรัฐน้อยใหญ่มากมาย อาทิเช่น ยะโฮ เซลังงอ เปรัก ปาหัง ตรังกานู แต่ละรัฐมีผู้ปกครองของตน ทำให้คาบสมุทรมาลายูไม่มีความเป็นเอกภาพในการปกครอง และขาดเสถียรภาพทางการเมือง อังกฤษอาศัยจุดอ่อนนี้ในการครอบครองรัฐต่างๆ อย่างค่อยเป็นค่อยไป แม้จะใช้เวลาที่ยาวนาน แต่ก็สามารถครอบครองคาบสมุทรมาลายูได้อย่างเบ็ดเสร็จ อาณานิคมช่องแคบ อาณานิคมช่องแคบก่อตั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ในระยะเริ่มต้นประกอบไปด้วย สาม ส่วน คือปีนัง ดินดิง และโพรวินเวลเลสลี พื้นที่ชายฝั่งตะวันตกของรัฐเคดะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเกาะปีนัง มะละกา และสิงคโปร์ ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก เมื่อสุลต่านแห่งบรูไนบนเกาะบอร์เนียว ยกเมืองลาบวนให้แก่อังกฤษ จึงได้รวบรวมลาบวนไว้ในอาณานิคมช่องแคบ เดิมอาณานิคมช่องแคบอยู่ในความดูแลของบริษัทอินเดียตะวันออก ต่อมาในอังกฤษได้ส่งข้าหลวงมาควบคุมและขึ้นตรงต่อรัฐบาลอังกฤษที่อินเดียในวันที่ หนึ่ง เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด และได้เปลี่ยนไปสังกัดสำนักอาณานิคมในกรุงลอนดอน และเรียกดินแดนเหล่านี้ว่า Crown Colony โดยอังกฤษส่งข้าหลวงมาปกครองและบริหารรัฐเหล่านี้ โดยขึ้นตรงกับกษัตริย์อังกฤษ วิธีครอบครองรัฐต่างๆในอาณานิคมช่องแคบมีดังนี้ รัฐปีนัง ปีนังเป็นเกาะอยู่ทางตะวันตกของคาบสมุทรมาลายู มีชื่อที่เรียกหลายอย่าง เช่นเกาะหมาก ปูเหล่า ปีนัง และเกาะปรินซ์ออฟเวล ปีนังเป็นอาณานิคมแห่งแรกของอังกฤษในคาบสมุทรมาลายู อังกฤษเริ่มเข้ามาเกาะปีนังในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขณะนั้นปีนังเป็นส่วนหนึ่งของเคดา นายฟานซิลไลท์ผู้แทนของบริษัทอินเดียตะวันออก เจรจากับสุลต่านมูฮัมหมัดจีวาแห่งเคดา เพื่อขอการจัดตั้งสถานีการค้าในปีนัง ในช่วงนั้นเคดาหรือไซบุรีเป็นเมืองขึ้นของสยาม และต้องส่งบรรณาการแก่สยามทุกปี สุลต่านจึงยอมให้อังกฤษจัดตั้งสถานีการค้า เพื่อแลกกับการคุ้มครองจากอังกฤษ ปีนังจึงเป็นรัฐแรกที่ถูกอังกฤษครอบครอง และจะตั้งเป็นสถานีการค้าแห่งแรกของอังกฤษในคาบสมุทรมาลายู ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ สิงคโปร์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เซอร์สแตมฟอร์ด แรฟเฟิลได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลอังกฤษ ให้เป็นผู้ว่าการอาณานิคมของอังกฤษในเบนคูเลน แต่เนื่องจากบริเวณนี้ฮอลันดาผูกขาดทางการค้าอยู่ เซอร์แรฟเฟิลจึงคิดหาสถานที่ที่เหมาะสมเพื่อจะตั้งสถานีการค้าแห่งใหม่และเพื่อขัดอำนาจของฮอลันดา เขาได้ออกสำรวจและเดินทางถึงสิงคโปร์ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า เซอร์แรฟเฟิลพบว่าสิงคโปร์มีทำเลที่ตั้งเหมาะสมจะเป็นศูนย์กลางการค้าของอังกฤษในภูมิภาคนี้ ขณะนั้นเกาะสิงคโปร์เป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆตั้งอยู่บนปากแม่น้ำสิงคโปร์และเป็นส่วนหนึ่งของยะโฮ เซอร์แรฟเฟิลเจรจากับสุลต่านอับดุลลามานมอสแซนแห่งยะโฮเพื่อจะตั้งสถานีการค้าบนเกาะสิงคโปร์แต่ก็ถูกปฏิเสธ ทั้งนี้เพราะยะโฮอยู่ภายใต้อำนาจของฮอลันดาและบูกีส ต่อมาอังกฤษได้สืบทราบว่าการที่สุลต่านอับดุลลามานมอสแซนได้ครองราชย์เป็นเพราะพระเชษฐาของตน กูฮุสเซนซาซึ่งมีสิทธิ์ในการครอบครองราชย์ไม่ประทับอยู่ที่ยะโฮในขณะที่อดีตสุลต่านสวรรคตจึงเสียสิทธิ์ในการครองบัลลังก์ เซอร์แรฟเฟิลจึงได้สมคบกับตนกูฮุสเซนซาซึ่งถูกเนรเทศไปที่รีเยาให้กลับมาเป็นสุลต่านแห่งยะโฮช่วยให้อังกฤษสามารถครอบครองสิงคโปร์โดยในวันที่ หก กุมภาพันธ์คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า เซอร์แรฟเฟิลโดยบริษัทอินเดียตะวันออกและสุลต่านฮุสเซนซาได้ลงนามอย่างเป็นทางการเพื่อขอใช้เกาะสิงคโปร์ เมื่ออังกฤษได้จัดตั้งอาณานิคมช่องแคบซึ่งประกอบไปด้วยปีนัง ดินดิง มาลากา และสิงคโปร์ ได้กำหนดให้สิงคโปร์เป็นศูนย์กลางการค้าและการปกครองของอาณานิคมช่องแคบ มาลากา ดังได้กล่าวมาในข้างต้นตามสนธิสัญญาแองโกดัต อังกฤษและฮอลันดา ตกลงที่จะแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ในคาบสมุทรมาลายู โดยอังกฤษยกเบนคูเลนซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะสุมาตราให้กับฮอลันดา และฮอลันดามอบมาลากาให้อังกฤษเป็นค่าตอบแทน สหพันธรัฐมาลายา สหพันธรัฐมาลายาประกอบไปด้วยรัฐเซลังงอ เปรัก ปาหัง และเนกรีเซมบิลัน ก่อนที่จะมีการจัดตั้งสหพันธรัฐมาลายาแต่ละรัฐมีสุลต่านปกครองและอังกฤษส่งข้าหลวงประจำเพื่อดูแลการค้าและผลประโยชน์ของอังกฤษในรัฐต่างๆรวมทั้งให้คำปรึกษาสุลต่านในด้านการเก็บภาษีอากร เมื่อมีการรวมรัฐทั้งสี่และจัดตั้งเป็นสหพันธรัฐมาลายาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า จึงได้แต่งตั้งข้าหลวงใหญ่เป็นผู้ปกครองสูงสุดของสหพันธรัฐมาลายารวมถึงอาณานิคมช่องแคบการได้มาซึ่งสหพันธรัฐมาลายามีดังนี้ เซลังงอ ในศตวรรษที่ สิบเก้า เซลังงอมีความสำคัญทางเศรษฐกิจ เนื่องจากได้สำรวจพบแหล่งแร่ดีบุก อีกทั้งยังเป็นแหล่งผลิตยางพาราที่สำคัญ ในช่วงนี้เองมีชาวจีนอพยพเข้ามาอยู่ เข้ามาขายแรงงานในเซลังงอเป็นจำนวนมาก ชาวจีนเหล่านี้ได้รวมตัวกันอย่างลับๆ และร่วมมือกับชนชั้นผู้นำเพื่อควบคุมเหมืองดีบุก ในระหว่างคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ความขัดแย้งได้ลุกลามไปเป็นสงครามกลางเมือง ซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่างผู้ปกครองเซลังงอ และผู้ปกครองเมืองแคลง เพื่อยึดครองผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการปกครอง ซึ่งรู้จักกันในนามสงครามกลางเมืองเซลังงอ หรือสงครามแคลง เหตุการณ์นี้เปิดช่องให้อังกฤษ ซึ่งในขณะนั้นมีบทบาทในเศรษฐกิจของเซลังงอ ยื่นข้อเสนอให้สุลต่านแห่งเซลังงอ ยอมรับให้มีข้าหลวงอังกฤษประจำเซลังงอ เพื่อให้ความช่วยเหลือในการยุติความขัดแย้งและสงครามกลางเมือง หลังจากที่เซลังงอกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ข้าหลวงประจำของอังกฤษ เซอร์แฟรงค์ สเวทเทนแฮม ได้ประสานให้มีการรวมเซลังงอ เนเกรี เซมบิแลน เปลัก และปาหัง เพื่อจะตั้งเป็นสหพันธรัฐมาเล โดยมีเมืองหลวงอยู่ที่เมืองกัวลาลัมเปอร์ในเซลังงอ เปรักก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลังจากที่อาณาจักรมาลากาล่มสลาย โดยราชบุตรองค์โตของสุลต่านอาเหม็ดซา สุลต่านองค์สุดท้ายแห่งมาลากา คือสุลต่านมุสตาฟาซา เนื่องจากเปรักอุดมไปด้วยแร่ดีบุก จึงเป็นที่หมายปองของรัฐต่างๆ ทั้งในและนอกภูมิภาค ในศตวรรษที่ สิบเก้า บูกิสอาเจ และสยามต่างพยายามที่จะครอบครองเปรัก ในขณะนั้นอังกฤษได้เข้ามามีอิทธิพลในคาบสมุทรมาลายู โดยได้ครอบครองปีนัง มาลากา และสิงคโปร์ และหมายที่จะเข้าครอบครองเปรักเช่นกัน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ อังกฤษจึงเข้ามาแทรกแซงการรุกรานดังกล่าว ทำให้เปรักสามารถรอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของสยาม ต่อมาเกิดการแย่งชิงสัมปทานเมืองแร่ระหว่างชาวจีนสองกลุ่มในเปรัก สุลต่านแห่งเปรักไม่สามารถปราบปรามได้ เนื่องจากเกิดการแย่งชิงบัลลังก์ในราชสำนักสุลต่าน ราชามูดาอับดุลลาได้มีสารถึงข้าหลวงใหญ่ของอาณานิคมช่องแคบ ซึ่งแสดงความจำนงยินยอมให้เปรักอยู่ในอาณัติของอังกฤษ หากช่วยเขาให้เขาได้ครอบครองบัลลังก์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ทั้งสองได้พบกันที่เกาะปังกอเพื่อลงนามในสนธิสัญญา เพื่อให้อังกฤษช่วยรักษาความสงบในเปรัก และสนับสนุนให้ราชามูดาอับดุลลา เป็นสุลต่านอับดุลลามูฮัมหมัดซาที่สอง แทนสุลต่านอิสมาอิลปอบิดันไรยัสซา โดยเปรักยอมให้อังกฤษส่งข้าหลวงมาประจำ อีกทั้งมอบสิทธิในการครอบครองดินดิ่งและเกาะปังกอให้อังกฤษ ปาหัง ปาหังเป็นรัฐที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดบนคาบสมุทรมาลายู เป็นรัฐเก่าแก่ของไทย เคยมีคนไทยเป็นเจ้าเมืองมาแต่โบราณ ก่อนหน้านี้ ปาหังเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรศรีวิชัย แต่หลังจากอาณาจักรศรีวิชัยได้ล่มสลายในปีคริสตศักราช หนึ่งพัน ปาหังถูกครอบครองโดยอาณาจักรมัชปาหิตต่อมาโดยสยาม และสุดท้ายโดยอาณาจักรมาลากา ในระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม เกิดสงครามกลางเมืองเพื่อแย่งราชบัลลังก์ระหว่างโอรสสองคนของสุลต่าน สงครามสิ้นสุดโดยวันอามัดได้ขึ้นครองราชบัลลังก์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ในสภาพที่บ้านเมืองอ่อนแอ เนื่องจากการสู้รบที่ยาวนานทำให้อังกฤษรุกเข้ามา โดยอาศัยเหตุชนวนที่คนจีนในอาณาของอังกฤษถูกฆ่าตายในเมืองปากัน รัฐบาลอังกฤษที่สิงคโปร์ขอให้จัดการสอบสวน และส่งตัวคนร้ายไปให้อังกฤษที่สิงคโปร์ แต่สุลต่านรัฐปาหังไม่ยอมปฏิบัติตาม แต่ในที่สุดก็ไม่สามารถต้านทานอิทธิพลของอังกฤษ จึงยอมให้อังกฤษส่งข้าหลวงประจำเช่นเดียวกับรัฐอื่นๆ เนเกรีเซมบิลัน เนเกรีเซมบิลันอยู่ในสภาวะความขัดแย้งทางการเมืองมาโดยตลอด สาเหตุเนื่องจากเนเกรีเซมบิลันเป็นรัฐที่ก่อตั้งโดยชาวมินังคาเบาจากเกาะสุมาตราในศตวรรษที่ สิบห้า ในช่วงแรกภายใต้การปกครองของสุลต่านแห่งยะโฮ ต่อมาในศตวรรษที่ สิบแปด ยะโฮอ่อนกำลังลงเนื่องจากถูกบูกิสโจมตี เนเกรีเซมบิลันจึงหันพึ่งสุมาตราซึ่งเป็นเชื้อสายเดียวกัน โดยสุมาตราได้ส่งราชาเมลาวามาครองเนเกรีเซมบิลัน แต่เมื่อมาถึงปรากฏว่าราชาคาทิพได้ตั้งตนเป็นผู้ปกครองเนเกรีเซมบิลันเรียบร้อยแล้ว ในที่สุด ราชาเมลวอได้ขึ้นครองราชย์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม โดยการรับรองของสุลต่านแห่งยะโฮ โดยแต่งตั้งให้เป็นยังดีปอตวนอากงแห่งเนเกรีเซมบิลัน และเมื่อราชาเมเลวาสิ้นพระชนม์ทายาทของราชาเมลวาและราชาคาทิพก็ต่อสู้กันเพื่ออ้างสิทธิ์ในบัลลังก์ จนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม การต่อสู้ได้ลุกลามเป็นสงครามกลางเมือง อังกฤษจึงถือเป็นข้ออ้างในการส่งกองกำลังเพื่อรักษาผลประโยชน์ของอังกฤษในเมืองซันไกอูจงและส่งข้าหลวงมาประจำ ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ได้ยึดเมืองเจเลบู และในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ได้ยึดเมืองที่เหลือทั้งหมด รัฐนอกสหพันธรัฐมาลายา รัฐนอกสหพันธรัฐมาลายาประกอบไปด้วยรัฐยะโฮและรัฐที่เป็นเมืองขึ้นของสยาม การครอบครองเหล่านี้อาศัยวิธีการดังต่อไปนี้ ยะโฮ ยะโฮเป็นหนึ่งในสองรัฐที่สามารถขยายอำนาจมาเป็นจักรวรรดิในช่วงที่ฮอลันดาเริ่มแผ่อิทธิพลเข้ามาในคาบสมุทรมาลายู จักรวรรดิยะโฮ รีเยา ลิงกะ ประกอบไปด้วยดินแดนในอาณาด้วยกันสี่ส่วน คือมัว ปาหัง รีเยา และยะโฮ ซึ่งรวมถึงสิงคโปร์ แต่ละส่วนมีผู้ปกครองที่ได้รับการแต่งตั้งจากสุลต่าน ซึ่งประทับอยู่ที่ลิงกะ จักรวรรดิยะโฮเรืองอำนาจในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบหก ถึงศตวรรษที่ สิบเจ็ด แต่ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบแปด ก็เริ่มเสื่อมอำนาจลง เนื่องจากการถูกรุกรานโดยบูกิสและมินิงกาเบา นอกจากนี้ความเสื่อมถอยของราชสำนักสุลต่านยังเป็นผลมาจากการแทรกแซงของอังกฤษโดยเริ่มต้นจากเซอร์แรฟเฟิล สแตมฟอร์ดในการสนับสนุนให้ตนกูฮุสเซนซาครองราชย์แทนสุลต่านอับดุลรามานมัสเซนโดยมุ่งหวังที่จะขอเช่าเกาะสิงคโปร์จากยะโฮเพื่อจัดตั้งเป็นสถานีการค้าในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า ในปีนี้เองจักรวรรดิแบ่งแยกเป็นสองส่วน คืออาณาจักรยะโฮซึ่งปกครองโดยชาวเตเมงกองและรัฐสุลต่านลีเยาลิงกะซึ่งปกครองโดยบูกิส การแทรกแซงของอังกฤษมากขึ้นตามลำดับจนกระทั่งราชสำนักอ่อนกำลังลงประจวบกับในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า มีการก่อสร้างเส้นทางรถไฟเพื่อเชื่อมต่อยะโฮกับสหพันธรัฐมาลายา ทำให้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ยะโฮต้องยอมอังกฤษส่งข้าหลวงมาประจำและกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอังกฤษในที่สุด รัฐที่เป็นเมืองขึ้นของสยาม รัฐที่เป็นเมืองขึ้นของสยามในเวลานั้นได้แก่ เคดาซึ่งไทยเรียกว่ามีพรมแดนติดต่อจังหวัดสงขลาของไทย ในช่วงศตวรรษที่ เจ็ด และ แปด ไซบุรีอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรศรีวิชัย และต่อมาเป็นเมืองขึ้นของไทยดังที่กล่าวมาข้างต้น ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ไซบุรียอมให้อังกฤษเช่าเกาะปีนังเพื่อแลกกับการคุ้มครองจากอังกฤษเพื่อให้หลุดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของสยาม แต่อย่างไรก็ตามไซบุรีเป็นเมืองขึ้นของสยามจนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด และอยู่ภายใต้การควบคุมของไทย จนกระทั่งมีการลงนามในสนธิสัญญากรุงเทพในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า กลันตัน เป็นรัฐที่มีพรมแดนติดต่อกับจังหวัดนราธิวาสของไทยเป็นเมืองขึ้นเก่าแก่ของไทย ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด กลันตันหลุดจากการเป็นเมืองขึ้นของไทยและในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิมะละกาแต่เมื่อโปรตุเกสครอบครองมะละกา กลันตันอยู่ภายใต้อาณัติของปัตตานีและในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ก็กลับมาอยู่ในอาณัติของประเทศไทย ตรังกานูในศตวรรษที่ สิบแปด ตรังกานูเป็นรัฐอิสระที่มีสุลต่านซึ่งสืบเชื้อสายจากยะโฮเป็นผู้ปกครอง ในช่วงนี้การเมืองในตรังกานูถูกครอบงำโดยยะโฮและในศตวรรษที่ สิบเก้า ตรังกานูเป็นประเทศราชของสยาม และส่งเครื่องราชบรรณาการมาถวายทุกปี เปอร์ลิส ซึ่งไทยเรียกว่าปาลิส เป็นรัฐที่มีพรมแดนติดต่อจังหวัดสตูลและสงขลาของไทย ในอดีตเปอร์ลิสเป็นส่วนหนึ่งของรัฐเคดาซึ่งผลัดกันปกครองโดยอาเจและสยาม หลังจากที่เคดากลับมาเป็นของไทยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด เนื่องจากอังกฤษเกรงว่าผลประโยชน์ของตนในเปรักจะถูกคุกคาม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ได้มีการลงนามในสนธิสัญญาเบอร์นี โดยอังกฤษยอมรับว่า รัฐทั้งสี่ในภาคเหนือของคาบสมุทรมาลายู ได้แก่เคดา เปอร์ลิส กลันตัน และตรังกานู เป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรสยาม และสยามยอมรับว่า อังกฤษเป็นเจ้าของเกาะปีนัง อีกทั้งให้สิทธิ์อังกฤษในการค้าขายในกลันตันและตรังกานู ผลของสนธิสัญญานี้ ทำให้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง สุลต่านอาเหม็ดแห่งเคดาซึ่งถูกเนรเทศ และต่อต้านสยามอยู่ถึง สิบสอง ปี จำยอมรับเงื่อนไขและกลับมาครองบัลลังก์ หลังจากนั้นสยามได้แยกเปอร์ลิสออกจากเคดา สนธิสัญญาเบอร์นีสิ้นสุดลงเมื่ออังกฤษและไทย ได้ลงนามในสนธิสัญญาแองโกลสยามหรือสนธิสัญญากรุงเทพซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนดินแดนระหว่างกัน โดยอังกฤษยกเมืองสงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสให้เป็นของสยาม และอังกฤษได้เมืองเคดา กรันตัน และตรังกานู ส่วนเปอร์ลิสและสตูล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรัฐเคดา ให้เปอร์ลิสเป็นของอังกฤษ ส่วนสตูลเป็นของสยาม รัฐเหล่านี้ก็ได้รับเอกราช แม้จะมีสุลต่านเป็นผู้ปกครอง แต่ก็มีข้าหลวงอังกฤษทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้แก่สุลต่าน การจัดตั้งสหพันธรัฐมาลายา การจัดตั้งสหพันธ์มาลายา เมื่ออังกฤษได้ครอบครองรัฐต่างๆในคาบสมุทรมาลายูสำเร็จ จึงพยายามรวบรวมรัฐเหล่านี้ให้เป็นรัฐเดียว และผลักดันให้เกิดสหพันธ์มาลายาขึ้น เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งประกอบไปด้วยรัฐต่างๆบนคาบสมุทรมาลายู และรัฐบนเกาะบอร์เนียวสองรัฐ คือรัฐซาบาและซาราวัก ในวันที่ สิบหก กันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ได้รวมกันประเทศสหพันธรัฐมาเลเซีย ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า สิงคโปร์ได้แยกออกเป็นประเทศเอกราช รัฐที่เหลือจึงรวมกันเป็นประเทศมาเลเซียในปัจจุบัน